ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DNA นะและนี่คือสาระ RoV by DNA แนะนำเพจซื้อขาย ID เกม RoV ที่ดีที่สุดมีตั้งแต่ 200 บาทถึง 10,000 บาท อัปเดต ID ใหม่ทุกวันสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อ ID สามารถทักข้อความเพจแอดมินฟองมาได้เลย ปลอดภัยแน่นอน 100%รับประกันโดย DNA เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณครับ ก็สำหรับวันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงคู่ระหว่างแฟตวูฟกับ Talon นะในเวอร์ชัน soft ๆหน่อยนะทุกคนนะก็หลายๆคนที่เห็นคลิปออกไปเมื่อวานก็โอ้โหเหี้ยมาด่ากูเต็มเลยนะว่ากูไปด่าคนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะเราจะมาวิเคราะห์เชิงสาระแล้วก็ค่อนข้างที่จะ soft ก็คือคำหยาบค่อนข้างที่จะน้อยนะว่าทำไม Talon นะถึงแพ้แฟตวูฟนะเพราะว่าหลายๆคนที่อยากดูการวิเคราะห์นะก็อยากดูนะหลายคนก็รับเรื่องคำหยาบไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดแบบสาระเต็มๆเลยนะว่าทำไมถึงแพ้นะทุกคนนะโดยจะไม่เจาะจง player คนไหนเลยนะว่าหลายคนบอกกูแม่งชอบหาแพ้รับบาปชอบโทษแบบคนนั้นคนนี้เจาะจงไปที่คนนั้นคนนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะเราจะมาวิเคราะห์โดยรวมนะว่าทำไมทีม Talon ถึงแพ้แฟตวูฟนะทุกคนนะ คือหลังจากที่กูได้นั่งย้อนดูประมาณ 10 กว่ารอบนะระหว่างคู่แฟตวูฟกับ Talon สิ่งหนึ่งเลยที่กูเห็นถึงความแตกต่างของ 2 ทีมนี้นั่นก็คือจังหวะการขึ้นบ้าน ใช่แล้วทุกคนนะ คือ Talon เนี่ยนะต้องพูดตามตรงว่าเป็นทีมที่ผู้เล่นค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์และ skill play ค่อนข้างที่สูง คือแทบจะทุกคนเลยนะ เคยได้แชมป์โปรลีกหมดยกเว้นแฮปปี้นะโอเวอร์ไฟก็คือได้เคยได้แชมป์โปรลีกตอนอยู่กับบุรีรัมย์นะแฮกหมูหวานเจแจ็คก็เคยได้แชมป์โปรลีกตอนอยู่ทีมอาโตต้าไดมอนด์คอบบ้านะทุกคนนะมีเพียงแฮปปี้เท่านั้นที่ยังไม่เคยได้แชมป์โปรลีกแต่แฮปปี้ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีประสบการณ์ค่อนข้างที่เยอะก็คือแข่งมาตั้งแต่โปรลีกซีซั่น1นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นนะ skill play ส่วนตัวคือเขาแบบเป๊ะกันทุกคนอยู่แล้วนะทุกคนนะและก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือทีม Talon เนี่ยนะเป็นทีมที่ได้เปรียบช่วงต้นเกมค่อนข้างที่เยอะมากนะแทบจะทุกเกมเลยการเงินทีม Talon จะนำนะทุกคนนะแต่สิ่งหนึ่งที่ทีม Talon ไม่มีเลยนั่นก็คือจังหวะการขึ้นบ้านนะเดี๋ยวกูจะพามาดูว่าจังหวะการขึ้นบ้านของ Talon กับแฟตวูฟมันต่างกันยังไงมันถึงทำให้ทีม Talon แพ้นะนี่คือจังหวะการขึ้นบ้านของทีม Talon นะทุกคนนะนี่คือจังหวะการขึ้นบ้านของทีม Talon นะนั่นก็คืออะไรทุกคนนะขึ้นบ้านตอนที่เขายังอยู่กันครบ5คนเลยนะทุกคนนะคือการยืนอะไรคือนำหมดอะมังกรอะไรมีหมดนะCarry DPS carry แบบตัวยืนตัวอะไรคือมีหมดเลยนะทุกคนนะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ Talon ขึ้นบ้านไม่ได้ก็คือไปขึ้นตอนที่เขายังอยู่กันครบ5คนมึงดูเนี่ยนะมังกรมีหมดแต่คือขึ้นบ้านไม่ได้ไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขายังอยู่กันครบ5คนหลายคนสงสัยเอ้าไอ้เหี้ยแม่งก็ต้องขึ้นตอนที่เขาอยู่ครบ5คนป่าวะถ้าไม่ขึ้นตอนเขาอยู่ครบ5คนแล้วมึงย้ายขึ้นตอนไหนเนี่ยปะคือพอขึ้นตอนเขาอยู่ครบ5คนเขาก็สามารถกันได้แต่มึงมาดูจังหวะที่แฟตวูฟขึ้นบ้านนะนี่คือเกมที่1นะคือนี่คือจังหวะของ Talon ขึ้นบ้านในเกมที่1และนี่คือจังหวะการขึ้นบ้านของทีมแฟตวูฟในเกมที่1นะถ้ามึงสังเกตมึงจะรู้เลยว่าอะไรนะคือแฟตวูฟแม่งจังหวะขึ้นบ้านคือดีมากก็คือมันจะต้องตัดตัวหนึ่งก่อนนะมันถึงจะแบบพากันขึ้นบ้านนะทุกคนนะเนี่ยนะพอ Talon ไม่มีเจแจ็คนะเห็นปะโอไฟล้มไปอีกหนึ่งคนนะคือทำให้ไม่สามารถกันได้คือเป็นแบบช็อตที่กูแบบนั่งแล้วก็ดูแล้วก็เจอแบบนี้หลายช็อตมากไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวหลายคนบอกเฮ้ยเหี้ยมันแบบแค่เป็นจังหวะปะวะไอ้เหี้ยจังหวะการขึ้นบ้านเขาไม่ใช่นะทุกคนนะคือกูแบบแม่งนั่งย้อนดูหลายๆช็อตเลยนะเนี่ยคือเกมที่2นะเกมที่2ที่เจอกันระหว่าง Talon กับแฟตวูฟมึงสังเกตเนี่ยนี่คือตอนที่แฟตวูฟกำลังจะขึ้นบ้าน Talon แล้วมึงสังเกตเห็นอะไรใช่ทุกคนนะขึ้นบ้าน5-4มึงดูจังหวะที่เขาขึ้นบ้านจะเป็นจังหวะเนี่ยจังหวะ5-4หมดเลยนะอันนี้คือแบบนั่งย้อนดูเห็นปะแล้วคือมันขึ้นได้ง่ายมากนะคือ Talon เวลาจะขึ้นบ้านแฟตวูฟไอ้เหี้ยขึ้นไปอ่ะไปชน 5-5 สุดท้ายเขามีทั้ง tower เขามีทั้งนั่นเขานี่เขาวิ่งกลับไปเติมเลือดมาเล่นอีกนะแต่นี่คือ Talon มันทำไม่ได้ไงเพราะว่ามันมีแค่4คนมึงเห็นปะสุดท้ายเนี่ยป้อมก็พังแล้วก็นำไปสู่อะไรทุกคนนำไปสู่การพ่ายแพ้นะเพราะว่าคนเราน้อยกว่าไงนี่ไงทุกคนนะ นี่คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างการขึ้นบ้านของทีม Talon กับแฟตวูฟนั้นในเกมที่ 1 และเกมที่ 2 และอีกหนึ่งอย่างเลยที่กูเจอคือขึ้นไม่สุดนะทุกคนนะ มีช็อตที่ Talon กำลังจะได้ขึ้นบ้าน5-4นะทุกคนนะ นั่นก็คือช็อตนี้นะ ในเกมที่ 5 ในนาทีที่ 20 เป็นจังหวะขึ้นบ้าน5-4 ตอนแรกกูคิดว่าอ๋อนี่ไงเขาคงจะไปจำจากแฟตบูมาในเกมก่อนว่าเออเนี่ยเวลาขึ้นบ้านนะต้องขึ้นจังหวะที่คนเราเยอะกว่านะ และนี่เป็นจังหวะที่ Talon ขึ้นบ้าน5-4 เหมือนจะทำได้ดีแต่มึงมาดูกันว่านะมันขาดอะไรในจังหวะนี้นะทุกคนนะ นั่นก็คืออะไรทุกคนนะ คือเข้าไปจังหวะนี้คือเหมือนจะดีหมดอะนะเนี่ยทำ damage คือคนเราก็เยอะกว่านะฮักตายไปก็เกิดมาก็ยังเป็น5-4อีก แล้วก็เนี่ยจังหวะเนี่ยนะ อะไรทุกคนนะใช่แล้วทุกคนคือมันเป็นจังหวะเข้าไม่สุด คือกูพูดตามตรงว่าเฮ้ยทำไมจังหวะนี้หมูหวานนะกูขอพูดนิดนึงนะกูเคยบอกว่าจะไม่เจาะจงpro player นะแต่อันนี้กูขอพูดนิดหน่อยว่าเออเนี่ยหมูหวานมึงห่วง skill มึงไปไหนวะเนี่ยคือจังหวะแบบนี้คือมึงสามารถแบบคุณในบิดได้อะหมูหวานมึงเข้าใจปะเนี่ยคือมึงห่วง skill มากเนี่ยมึงดูมึงไล่ยิงคือมันติด stack หมดมึงคุณในบิดไปยังไงมันก็ตายก่อเกิดมึงก็มี Endless Cycle มึงก็มีหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยเนี่ยมึงจะบอกเขาเข้าไปตายทำไมวะเขาดีแล้วเขาก็แบบพยายาม safe safe ไงคือมึงเข้าใจปะว่าสิ่งหนึ่งที่กูเจอในเกมนี้เลยคือหมูหวานไม่ได้กด Endless Cycle แม้แต่ครั้งเดียวซึ่ง Endless Cycle มันกดได้2ครั้งอะตายเกิดกดได้2ครั้งมึงเชื่อปะตั้งแต่ต้นจนจบจนตัวเองแพ้หมูหวานไม่ใช้ Endless Cycle หลายคนบอกเฮ้ยเฮียมึงกล่าวหาเขาหรือเปล่าไม่ได้กล่าวหานะนี่คือสกอร์ตอนจบเกมหมูหวานตายศูนย์ตัวมึงเข้าใจปะว่าจังหวะแบบเนี้ยมัน trade ได้อะมึงเข้าใจคำว่า trade ปะก็คือเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยมันเลื่อนโลโลแบบเนี้ยยิงไปติด stack หมุนหมุนไปเนี่ยคือมึงตายมึงกด Endless Cycle มาได้นะเขาตายเขากด Endless Cycle มาไม่ได้ wave creep อะไรมึงก็มีแต่คือจังหวะแบบเนี้ยเนี่ยเห็นปะคือมันน่าเสียดายมากถ้ามึงสามารถเนี่ยคนมึงเยอะกว่าถ้ามึงสามารถตัดกำลังเขาได้แล้วมึงกด Endless Cycle หรือว่าตายเกิดหรือว่าอะไรก็ช่างมา คือมึงจะได้เปรียบนะ แต่มึงเลือกที่จะแม่งเข้าไม่สุดกันเองนะเนี่ยคือจังหวะขึ้นบ้าน5-4เนี่ยจังหวะเนี้ยควรแบบทำให้เต็มที่ควรแบบยัดยัดไปเลยอะแต่แบบแม่งเลือกที่จะไม่ยัดแล้วก็สุดท้ายนะเนี่ยโดนเขาสวนมึงดูจังหวะเขาสวนนี่เนี่ยคือมึงเข้าใจปะคือเขาแบบเข้าสุดมากอะมึงดูเนี่ยนะคือเขาแบบไม่ได้สนอะไรเลยนะเนี่ยจังหวะตรงขึ้นบ้านนี่5-5ด้วยเนี่ยแล้วมึงดูจังหวะเขาเข้าดิเนี่ยแม่งเขาเล่นกันอย่างสุดแล้วสุดท้ายเป็นไงนะสุดท้ายมึงก็รับกันไม่ไหวทั้งที่นางของอะเงินมึงนำ5,000อะนะแต่คือรับไม่ได้แล้วไงนะแล้วสุดท้ายก็ตายไปนะในจังหวะนี้ก็แพ้ไปนะทุกคนนะก็คือเป็นจังหวะที่กูเสียดายมากในจังหวะเนี่ยจังหวะขึ้นบ้านจังหวะเนี่ยคือถ้าหมูหวานแม่งใส่สุดเนี่ยจังหวะพวกเนี่ยถ้าแม่งคู่ในบิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยจังหวะมันพุ่งมันอะไรคือมันไม่มีแล้วอ่ะเนี่ยหมูหวานอยู่ตรงเนี้ยมึงเข้าใจปะเนี่ยหมูหวานอยู่เนี่ยตีแจ็คสตรง stun ให้หมดถ้าแบบคู่ในบิดเข้าไปคือมันได้หมดอ่ะแต่เลือกที่จะไม่ทำเองนะทุกคนนะก็เลยทำให้แพ้นะในเกมนี้ในเกมสุดท้ายที่เจอกันนะกูอยากจะถามซะเหลือเกินว่าใครเป็นคน draft ตัวคือในเกมนี้มึง draft ได้เหี้ยมากนะคือแบบแม่งทุกอย่างคือไปลงที่แฮกอย่างเดียวคือพูดตามตรงว่าแฮกในเกมนี้ทำได้ดีแล้วแต่คือทั้งทีมคือเล่นไม่ได้เลยคือแฮกแม่งเล่นได้อยู่คนเดียวนะทุกคนนะคือในเกมนี้ต้องพูดตามตรงว่าเป็น comp ที่ค่อนข้างที่จะแย่นะคือโอไฟกับแฮปปี้เนี่ยทำ damage น้อยกว่าเจแจ็คที่เล่น roam แอนเนตนะซึ่งแอนเนตที่ไม่ใช่ตัวทำ damage แน่นอนแต่โอไฟกับแฮปปี้ไม่สามารถเล่นได้เลยในเกมนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลคือฟอยแฮกอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็น blue buff เอยไม่ว่าจะเป็น creep นั่น creep นี่ไม่ว่าจะเป็นแบบจังหวะนั้นจังหวะนี้ก็คือให้แฮกหมดคือแฮกอ่ะมันเล่นได้แต่คือมันไม่พอไงมึงก็จะปะคือเกมอ่ะมันเล่นเป็นทีมไม่ใช่ว่าแบบมึงจะไปฟอร์คนเดียวนะคือลอเลี้ยวมันไม่ใช่พระเจ้าพวกมึงต้องเข้าใจก่อนนะไม่ใช่ว่าแบบแม่งแบบพอมันเกิดแล้วมันจะสามารถ1 ต่อ 5ได้นะมันทำไม่ได้ไอ้เหี้ยนะมันก็แบบมันก็เจ็บมันก็ตายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะในเกมสุดท้ายเนี่ยนะแพ้เพราะ draft ค่อนข้างที่จะสูงนะทุกคนนะแล้วคือคนอื่นคือเล่นไม่ได้เลยนะถามว่าหลายๆจังหวะมันก็สวยไหมสวยแหละนะทุกคนนะแต่มันก็ คือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะลอเลี้ยวอย่างที่บอกแหละมันไม่ใช่พระเจ้านะมันแบกไม่ได้หรอกนะทุกคนนะคือมันไม่ได้เก่งเหมือนแต่ก่อนเลยด้วยลอเลี้ยวนี่โดน nerf ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 6-7 patch เลยนะติดต่อนะอันนี้คือไม่ได้พูดเล่นนะ buff นี่คือน้อยมากนะตั้งแต่เข้ามาลอเลี้ยวนี่เท่าที่ได้ข่าวนี่โดน nerf แบบรัวๆนะจนตอนนี้คือแบบตก meta ไปโดยสิ้นเชิงถ้าแบบเทียบเป็น tier ก็น่าจะอยู่แบบ tier B tier C อ่ะตอนนี้นะคือแบบหยิบมาสู้พวกแบบตัวอื่นๆไม่ได้เลยนะในตอนนี้นะสำหรับลอเลี้ยวนะ